สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้านายสวัสดีครับบอส จองไว้แล้ว
ตามตามตามมาถึงที่อีกแล้ว
จองไว้แล้วเจ้านาย วันนี้วันนี้โชคดีนะวันนี้มีคนมา บุกถึงถึงถึงที่งานเลยบอส มามามา มา จ้างงานจ้างงานว่างพอดีเลยวันที่สิบเก้าเดือนธันวา
แปด
สิบแปดสิบแปดเดือนธันวาว่างพอดีเลย เหลือวันที่ยี่สิบแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเหลือวันที่ยี่สิบอีก หนึ่งวันธันวา สองห้าหกหกนะแฟนคลับ เอฟ ซี จ้างได้นะวันที่ยี่สิบธันวานะ ว่างมาคุณนายฮะว่างเงี้ย มีความรู้สึกไงเจ้านายครับผม ตามถึงที่เลยครับ
ป๋า
ครับผม
ถามเขาหน่อยดีใจไหมที่มา
ดีใจป่ะครับเจ้านายครับ ดีใจครับโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สุดยอดที่สุดแล้วในรอบปีเลย
อยากได้ยินแค่นี้แหละ
ครับผมโอเค ผมก็ได้กันจากเจ้านาย <laughs> โอเคครับขอบคุณมาก อ่าทั้งนายหญิงนายชายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่ออาทิตย์
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
พ่อพญาอาทิตย์ <coughs> วันนี้เห็นเข้าไปหาบอสเป็นไงฮะ มันเป็นไง
ว่า ว่าสิไปล่าเสียงบ่ไหวแต่ดินยังบ่ไหวเลย
เสียงเสียงเสียงเป็นไง
ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ
เสียงมันแหบ แหบแล้วมันไอ
การล่ำเรียง
เหรอ
ไอเสียงบ่ฟื้น
น้ำย่อยครับของทีมงานการแสดงสาวน้อย
บ่ฟื้นเลย
อ๋อ
ที่บันแพง
มันเป็นน้ำฝุ่นมืออยู่
ส่งมอบเป็นความ
เหรอ
มือเลย
สุขให้เพื่อลาไปแฟนเพลงพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ
อ๋อ เราจะไปลา
แล้วมันอากาศมันเย็น
บริษัทคำคูณศรีสุข
จะลา
ว่า
จะลา
จำกัด
สิว่าสิเวลานะ
ร่วมกับปุ๋ยมรกต
ในล่า
อ๋อ
รารุ่งอรุณ
แต่จะบ่ล่างจะได้เว้าจะล่ำบ่ได้
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ย
อ่าแล้วบอสอนุญาตไหม
บ่อนุญาต
รุ่งอรุณ เครื่องดื่มโสมโอ
อนุญาตเปล่า
ไม่ได้ไม่อนุญาต
ทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาทีนวิตามิน
ไม่อนุญาตก็บอกว่า
ครู่ครู่
บีผสมสารสกัดจากโสม
ครู่
บอส
ก่อนที่ถึงเวลาทำการแสดงกันพี่น้องครับ
เพลงเพลงของพ่อตลอดเลยนะ เพลงของพ่อตลอดเลยพ่อว่าเลย
พี่น้องที่มีต่ำอายุ
พ่อพ่อ
เนี่ย
สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ
ก็บอสก็
เดินไปรับเครื่องดื่มโสมโอที
ไม่ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต
นะครับอยู่ที่
แต่บอสพูดว่าไง
ร่มสีแดงขางหัน
บอกว่า
แหบ
ยิ่ง
มิตรนะครับพี่
ก็แหบไปเลย
จะ
น้องเรา
สู่ไปเลย
เจ็บคอก็ไม่มีคนแทน
แจกฟรีทุกทุกท่านนะครับ
เนี่ย
นะแล้วก็
จำนวนจำกัดครับ
บอกว่ายิ่งยิ่งให้แฟนคลับเห็นใจด้วย
อายางไปรับสักวันได้พี่น้องเด้อ
เออ
เออพอขึ้นไปได้มาอะไรเลย
บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าเครื่อง
เออ
เออได้มาอะไรเลยนี่ครับของของแฟนคลับเอฟซีอาจารย์อาทิตย์ใช่ไหม
ดื่มโสมโอทีคืออะไรนะครับเครื่องดื่มโสมโอทีเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับครับ
เหรอเออแต่เสียงก็
เจ้าหน้าที่กับย่างมาเอาน้ำ
แต่ก็อยากได้นะ
ดีแล้วนะ
ใดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงก็ดีนะอาจารย์
นะครับทางเจ้าหน้าที่หรือผู้นำ
เสียงแหบอะไรบ่
เออเสียงดีแต่เสียงแหบไปหน่อย
ชุมชนผู้นำหมู่บ้านเข้ามารับได้เลยนะครับ
เออคิดว่าสิตัดก่อนลำบ่
อะ
ลำบ่ได้
อะไรนะ
ก่อนลำสิตัดออกคิดว่ามันสิลำบ่ได้
ขออนุญาตตั้งเป็นแถวนะครับตั้งเป็นแถวเอาจากสองแถว
เหรอแล้วอยู่อยู่ถึง
ไม่ไม่ว่า
เด้อสอง
สว่างไหมเนี่ย
ฮะ
สามแถวนะครับ
อยู่ถึงสว่างไหมเนี่ย
รับแล้วเดินไป
สว่างสว่างก็
เหรอ
เลยกับเครื่องดื่มโสมโอทีนะ
ค่อยจบเรื่องนั่นแหละ
อ๋อจบเรื่อง
ครับเจ้าหน้าที่ก็เดินมารับที่
ก็จะพูดเอา
ก็อาจารย์เป็นเป็นเอ่อ
นะครับที่จะคนบอกพนักงานเท่านะครับรับให้เลย
คนหลักไง
นะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกๆท่านครับที่
อ่า นะหลักของสาวน้อยที่ว่า อ่าเป็นเป็นอ่า
เสียสละเวลาอันมีค่า
ตัวชูเรื่องไง
ใช่
เสียสละเวลาจากที่นอนนุ่มๆ
ทุกอย่างลำเรื่องชูเรื่อง
ใช่
มาเบิ่งมาชมผล
เดินเรื่อง
แต่
งานการ
ถูกต้อง
ปกติเสียงบ่แหบเลย
แสดงสาวหน่อยเพชรบันแพง
แล้วไม่แหบเพราะอะไร
เอาพี่น้องไปเอาสักก้อนเนาะไปเอา
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
มันเพิ่งเป็นตอนไหน
สักก้อนครับไปเอาสักก้อนจังสีเด่นนะพี่น้องเนาะ
เมื่อเมื่อวานเนี่ย
ตอนเลิกหรือว่าตอนกลางคืน
นะครับ แล้วฝากไว้ด้วยท่านพี่น้องได้แล้วอย่าลืมเด้อมัน
ตอน มันติดฝุ่นอยู่ที่เมืองเลยไง
อ๋อเมืองเลยแล้วอากาศหนาว
เป็นขวดแก้ว
ใช่ ๆอากาศมันเย็น
นะครับขอความกรุณาพี่น้องเก็บไว้ดีหรือว่า
อากาศเย็นอ่าใช่ใช่
ใช่
ใส่กับไปฝากทีมงานไป
ดึกๆอากาศเย็น
อืม
อากาศหนาวอ่าใช่ใช่
หมองเก้าก็ได้เด้อ ติดใจในรสชาตินะครับสำหรับเครื่องดื่มของ
อากาศหนาวทันทีเลย
แต่ก็พักผ่อนไม่ได้ด้วย
เรา ติดใจในรสชาติอย่าลืมนะครับ
เออใช่ แล้วพักผ่อนมาป่ะ
มีจำหน่าย
ครับนั่ง
ไม่พักผ่อนไม่
ขายอยู่ทุกทุกที่
รถมาหลับอ่ะ
เพียงพอ
นะครับที่
เหรออ๋อแต่
มามัน
ร้าน
เสียงก็ยัง
ก็ร้อนมันก็นอนไม่
ที่นอนตู้แช่
แหบอยู่นะ
ได้ไง
ร้านสะดวกทั่วไป
เออ
มาแล้วมันนอนไม่ได้
นะครับมีจำหน่ายขายพี่น้องนะครับขวดละสิบ
เออเสียงก็ยังแหบอยู่นะ
นอน
บาท
ได้นอนวันละ
กับเครื่องดื่มโสมโอที
สามชั่วโมงเอง
เหรอ
เป็นเครื่องดื่มชู
อ้าวสู้ๆ
สอง
กำลังพี่น้อง
อาจารย์นะ
สามชั่วโมงอ่ะให้
ครับเป็นเครื่องดื่มชู
ขอบคุณมาก
ให้มันยันสว่าง
กำลังว่ามันยาเด้
ก็เห็นไหม
ก็จะได้พูดเอาแหละ
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่
ไม่ถ้าถ้าลาก็ไม่ได้มาลัยอ่ะ
มีซิงค์และแอลคอร์นิทีนและวิตามินอี
<laughs> พอไม่ลาปุ๊บได้มาลัยดวงดีเลยโอเคขอบคุณ
เออ
วิตามินอีร่วมอยู่หันนะครับผสมสารสกัดจากโสมกินแล้วสิ่งกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าครับพี่น้องเหนื่อยเวลาจากการตามตามเวียนเวียนงาน
มากอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา บรรยากาศครับผม บรรยากาศทั่วไปฮะ โอ้โห นะโม นะโมนะโมขอให้ได้มาลัยเยอะๆ
รอบนี้ก็ไปนะครับเดือนเกินวันละสองขวดนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
โอ้โหนี่อ่ะท่องอะไรมั่งอยากรู้จริงเลย
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
อ่ะอ่ะพูดให้ฟังหน่อยอยาก
รสชาติดี
ไม่
รู้แฟนคลับได้รู้
ต้องโสมโอทีเท่านั้น
ก็ ก็ขอพร
ฝากไว้
ขอพร
องค์
เด้
จากใคร
ปู่องค์พ่อค่ะ
อพี่น้องมีการมีงาน
พูดยังไงไหนพูดให้ฟังหน่อยเพื่อเป็น
อยากให้
ก็
วิทยาทานกับป๋ามด
ก็ให้ทำงานราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊า
อยากได้นะครับอยากได้เครื่องดื่มดีๆนะครับ
ก่อนขึ้นเสนอยังไงพูด
ใช่
ขึ้น
ที่
ก็
ต้นว่าไง
มีขวดที่ใหญ่
แค่นั้นค่ะก็ ให้ทำงาน
อ่า
นะครับปริมาณ
ราบรื่น
ไม่มันต้องขึ้นอะไรก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มากกว่า ให้กับพี่น้องได้ดื่มได้กินนะครับเราการันตี
ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
ก็ขอ
ได้ว่า
คาถา
ขอ
เรา
เลยก็ขอ
ก็คือขอพ่อ
มีปริมาณ
เลย
ปู่ขอ
ขวดที่ใหญ่กว่านะครับและ
ขอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ้าที่เจ้าทาง
รสชาติที่
อ่าเจ้า
เปิด
เป็น
ที่เจ้าทางสิ่ง
ทาง
เอกลักษณ์เฉพาะ
ศักดิ์สิทธิ์
ให้ลูกหลานทำงานแบบอย่างราบ
นะครับ ซิงค์และแอลคอร์นิทีนผสม
ก็อันนี้
รื่น
วิตามินอีสารสกัดจาก
อันนี้จะบอกให้นิดนะ
ค่ะ
โสม
เอ่อพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
ดีที่ซีดีนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอที
สวด
ค่ะ
บอกให้กับพี่กับน้อง
ซะก่อนก็ได้สักนิดนึงเออ
แล้วก็ค่อยขอ
ขอบคุณนะครับ
เป็นคาถาแล้ว
พรใช่ไหมป๊า
ขอบคุณสำหรับทาง
ค่อยขอพรแล้วก็ เอ่อสวดมนต์ถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็
ทีมงานผู้จัดวันนี้
จ้ะ
ขอพรจากอะไรก็ว่าไปนะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับหลายท่านหลายฝ่ายนะครับ
เพื่อความปังเนาะปัง
เออเผื่อจะปังไง
ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
เราขออย่างเดียวไม่สวดให้ท่านมันก็นะ
ขอบคุณทีมงาน ที เอ็น อี Promotion นะครับและ
<laughs> โอเคนะน้องเอเซอร์
ค่ะ
ผู้ร่วมสนับสนุนที่
จ๋า โชคดีจ้า
ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีครับเป็น
โรงแรม
ะ
ไงมั่งวันนี้
อิงพวา
ก็
ได้กี่คลิปแล้ว
โรงแรมวันชัย โรงแรมรุ่งเรือง
<laughs> เพิ่งได้สองคลิป
โอเค
อาจารย์หมูกระทะ
มาสู้ๆด้วยกันนะ
ชอช่างบูรับเหมา
ได้แต่คลิป มาถึง
นะ
ก่อสร้าง
อ่
ใหม่ๆเพิ่ง
บ้านโคก
า
มาถึงก็
อันนี้
ถ่าย
ซีซีสปอร์ตช็อปนะครับแม่ผู้ใหญ่บ้านหนองรัญญาโนนคา
ก็คือช่องที่เอ่อให้การ เอ่อกระบอกเสียง
ฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
นี่ว่าใช้คำว่ากระบอก
คะ
ทีมอบต
เสียงของสาวน้อย
ตำบล
อีก
ฝาก
หัว
เอ่อเอฟ
ดีเจสาวน้ำยืน
หนองของเฮา
ซี
ด้วยนะคะ
นะครับที่
เอ่อ
จ้า
โอเค
ร่วม
จ้า
ขอให้มันหมาน
สนับสนุน สรรสร้าง
มันมา
ขอให้เขาดูเยอะๆนะ
งานดีๆเกิดขึ้น
สา
ให้พี่น้องได้
โอเค
ธุ
เบิ่งได้
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชมทีมงานการ
ครับ
ปราโมท
แสดงสาวน้อยเพชร
ครับผมช่อง
ค่ะ
บ้านแพง
ช่องอะไรนะ
ส่งมอบความสุขให้กับพี่กับน้องทุก
ดีเจสาวน้ำยืนอีสาน
ดี
ทุกท่าน
อะไรครั้งนี้
ออนซอน
นะครับใน
อีกชัด
ดีเจสาวน้ำยืน
คอนเสิร์ตของเฮา
ๆอ๋อดีเจ
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้ำยืนโอเค
ค่ะ
ขอบคุณทุกแรง
ขอมันหมานแฟน
ฝากด้วยนะคะ
เชียร์แรงใจพี่น้องนะครับเอาไป
คลับเยอะๆติดตามเยอะๆ
ค่
น้ำของยืนเนาะ
สวัสดีคร
ะขอบั
สะ
บ
คุณ
กอนเนาะ
นี่ก็
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขับมาเบิ่งมา
แสนกว่าแล้วนะ
แสนกว่าแต่ยอดวิวยังไม่ไปเลยค่ะ
ชมผลงานการแสดงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> ผมยังไม่ถึงเลย
บอกแล้วเนาะ
ผมยังห้า
อยู่
อยาก
หมื่นกว่า
น้ำพี
อยากได้
ห้า
น้ำน้อง
ยอดวิว
หมื่นกว่า
จนกุหลาจนปีฮอด
เยอะๆนะคะป้า
ครับครับผมสวัสดีครับผมมาก
เวลาเวลาเรียนมาข่าวว่าอยู่น้ำพี่น้องจนตลอดสอดแก่งกุละเนาะนะครับ
ผู้บริหารของเราครับ
ส่งมอบความสุขนะครับบนเวทีแห่งนี้กับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ เพลงเพลงนี้ติดไหม อะไร เพลงนี้ติดไหม นี่ขึ้นไป
โดยทีมงาน ทีเอ็นบี Promotion
สวัสดีครับ เนี่ย เอเซอร์ขึ้นเพลงอะไรนะ
ร่วมกับบริษัทคำคูณสีสุขจำกัด
อันนี้เป็นเพลงโชว์ค่ะ
อ๋อโชว์ไม่ติด
สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานให้มันผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็ต่อด้วยโอระนอหมอลำ
เอาแล้วนอนหมอลำติดไหมติด
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรา
น่าจะติดค่ะเพราะว่า
ติดสิ
รุ่งอรุณ
เป็น
ของแกม
ปุ๋ย
ของแกรม
มี่อ่ะ
รุ่งอรุณ
มี่ค่ะ
อ่าแต่โชว์นี่ไม่ติดแน่นอน
เพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้
ไม่ติด
อ่า
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
โชว์มานาทีหรือสองนาที
เครื่องดื่มโสมโอที
วันสองสามนาทีได้
มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงกาแฟสมุนไพร
โอเคนะเอเธอร์โชคดีนะ นี่บรรยากาศครับผม
ยี่สิบเก้า ชนิดกาแฟเสนอภูมิใจเสนอสุดยอดหมอลำเพลินดารา
เขาอยู่ไหน
ได้ครับ
โลกพระการ
ทำไมไม่เขาเข้ามา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญ
ฮะ
ทำไมไม่เขาเข้ามา
ครับ
เออไม่รู้
ใคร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 
คนที่มาเซ็นสัญญา
อ่ะได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยขึ้นมา
ไม่เขารออยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่ะเราไปไปอะไรมาเดี๋ยวบอกให้โอเคได้ได้ได้
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะ
โปรดิวเซอร์เหยียบ
ได้
นี้เข้าสู่คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปได้ไปได้ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมาเซ็นสัญญาครับผมเซ็นสัญญาข้างเวทีขอบคุณมากครับครับผมเรียบร้อย
ขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับโรงแรมอินทวาโรงแรมวันไทยโรงแรมรุ่งเรืองอาจังหมูกระทะ
อุ้ยฟ้องมาเดี๋ยวมา
ต่อช่างโบ้รับเหมาก่อสร้างบ้านเกิด ซี ซี สปอร์ต
น่าจะรถแห่
สวัสดีสวัสดีครับอ่าวันนี้วันวันพรุ่งนี้ไปกับกับบอสหรือเปล่า
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ไปด้วยไหมนั่งเครื่องไปฮะ
ไป ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยผู้ใกล้ชิด
ต้องดูแล
จากนั่งเครื่องจากไหนจากไหน
จากขอนแก่น
ไปนู่นเลย
ไปดอนเมือง
แล้วกลับมาทันไหมตีตัวกลับ
กลับก็ตอนเย็นก็ตีเครื่องไปอุบล
อ๋อนั่งเครื่องต่อไปอุบลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อให้ผมไปรับไหม
แล้ว ให้เสี่ยนนท์ไปรับ
อ๋ออ๋อก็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 ให้เจนนท์ไปรับที่สนามบินอุบล
อุบลแล้วก็มาศรีสะเกษ
อ๋อ มันไกลไหมจากศรีสะเกษมาอุบลเนี่ย
ก็ พอสมควร
เหรอแต่งานมันอยู่ที่ศรีสะเกษนะ
ใช่แต่ศรีสะเกษไม่มีสนามบิน
อ้าวแล้วทำไมขอนแก่นไกลกว่าถ้าลงขอนแก่นจะไกลกว่า
ไม่อุบลใกล้ศรีสะเกษมากกว่า
โอเคนะเออแล้ว
เราก็ต้องไปที่ใกล้ที่สุด
ไปไปรับงานอะไรฮะงานอะไรฮะ
เป็นรับโล่รางวัลนี่แหละ
รางวัล
อะไรสักอย่าง
อ๋อ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ของของบอสใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วแล้วผู้ติดตามรับรางวัลอะไรเปล่าครับผม
ไม่มีรางวัลอะไรเลย
รางวัลงานรางวัล
น่าจะรับอนาคตรางวัลชีวิต
<laughs> อ่ะขอบคุณมากครับน้องพบครับผมสวัสดีครับแฟนคลับที่ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินเจ้าสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับติดตามป๋ามดยาวลำเพลินเชียวกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ